กว่าหนึ่งศตวรรษของการสร้างงานเพื่อแผ่นดินไทย กรมชลประทานได้ดำเนินภารกิจหลักในการพัฒนาแหล่งน้ำ บริหารจัดการทรัพยากรน้ำ พร้อมฟันฝ่าวิกฤตการณ์น้ำในทุกด้านมาอย่างเข้มแข็ง มั่นคง นับจากพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ซึ่งได้สถาปนากรมคลองขึ้น ผ่านการพัฒนาเป็นกรมทดน้ำ และกรมชลประทาน จวบจนปัจจุบันก้าวเข้าสู่ปีที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า สามารถเพิ่มพื้นที่ชลประทานได้กว่า สามสิบสี่จุดเจ็ดหก ล้านไร่ เก็บกักน้ำได้ทั้งประเทศกว่า แปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร กรมชลประทานดำเนินการตามภารกิจหลักภายใต้ยุทธศาสตร์กรมชลประทาน ยี่สิบ ปี เพื่อขับเคลื่อนตามยุทธศาสตร์ชาติ บริหารจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศ ทั้ง ห้า ประเด็นในการพัฒนาแหล่งน้ำ เพิ่มพื้นที่ชลประทานตามศักยภาพของลุ่มน้ำให้เกิดความสมดุล บริหารจัดการน้ำอย่างบูรณาการให้เพียงพอ ทั่วถึง และเป็นธรรม ป้องกันและบรรเทาภัยอันเกิดจากน้ำอย่างเหมาะสม เสริมสร้างการมีส่วนร่วม มีการพัฒนาแหล่งน้ำและการบริหารจัดการน้ำ เพื่อจัดสรรน้ำให้กับทุกภาคส่วนโดยมีวิสัยทัศน์องค์กรอัจฉริยะที่มุ่งสร้างความมั่นคงด้านน้ำภายในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ ก้าวสู่ปีที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า กรมชลประทานมีแนวทางการขับเคลื่อนงานชลประทานภายใต้แนวคิด อาร์ ไอ ดี Team เราจะก้าวไปด้วยกัน กำหนดเป้าหมายในการขับเคลื่อนงานชลประทานไว้ สาม ประเด็น ประเด็นละ สี่ กลยุทธ์ดังนี้ ประเด็นที่ หนึ่ง องค์กรอัจฉริยะ การจัดการและบูรณาการ ระบบฐานข้อมูล ปรับปรุงและพัฒนากระบวนงาน วิจัยและพัฒนานวัตกรรมในการทำงาน สรรหาและพัฒนาบุคลากรให้มีสมรรถนะสูงขึ้น ประเด็นที่ สอง ความมั่นคงด้านน้ำ จะพัฒนาแหล่งน้ำและเพิ่มพื้นที่ชลประทาน บริหารจัดการน้ำให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ เพิ่มประสิทธิภาพของโครงการชลประทาน พัฒนารูปแบบและแนวทางที่เหมาะสมในการรับมือภัยพิบัติด้านน้ำ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรมชลประทานเพิ่มพื้นที่ชลประทานได้ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ไร่ เพิ่มปริมาณน้ำเก็บกักได้ หนึ่งร้อยหกสิบจุดสี่หก ล้านลูกบาศก์เมตร และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมชลประทานมีเป้าหมายเพิ่มพื้นที่ชลประทาน สองแสนหกหมื่นเก้าพันห้าร้อยสอง ไร่ เพิ่มปริมาณน้ำเก็บกักให้ได้ เก้าสิบหกจุดแปดแปด ล้านลูกบาศก์เมตร และประเด็นที่ สาม เพิ่มคุณค่าการบริการ จะเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของผู้รับบริการ และภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน พัฒนาคุณภาพการให้บริการ จัดวางตำแหน่งบุคลากร และจัดทำเส้นทางความก้าวหน้าอย่างเหมาะสม เสริมสร้างความผาสุกของบุคลากร เพื่อให้มีแรงจูงใจในการปฏิบัติงาน หนึ่งร้อยสิบเก้า ปี กรมชลประทาน เราจะก้าวไปด้วยกัน ทุ่มเททำงาน สืบสานพันธกิจ ปฏิบัติหน้าที่ให้สอดคล้องกับบริบทการดำเนินชีวิต พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงของสังคมในปัจจุบัน ส่งเสริมให้ขยายผลสำเร็จของการพัฒนาแหล่งน้ำ และเพิ่มพื้นที่ชลประทาน เพื่อให้เกิดประโยชน์ทางด้านการเกษตร ปศุสัตว์ ประมง และมุ่งสร้างความมั่นคงของน้ำชลประทาน เพื่อเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศ ไปสู่ความก้าวหน้าได้อย่างยั่งยืน สร้างความสุขและความมั่นคงในการประกอบอาชีพ และการดำรงชีวิตให้กับประชาชนคนไทย ได้อย่างทั่วถึง ด้วยความมุ่งมั่นของทีมชลประทานทุกคน